นะครับแดงในฟ้าท้าน้ำเงินในเพชรวันใจราคาที่อยู่น้ำเงินแน่นอนครับประมาณ หกสิบหนึ่ง เจ็ดสิบหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่ายกที่สี่ก็เต็มที่แล้วครับยกห้านะครับยกห้านะฟ้าท้านี่สถานฟ้านี่ยังเดินสาวหมัดไม่เลิกนะ ยังไม่ยอมนะ เสือเท่ายังไม่ยอมนะฮะเสือเท่ายังไม่ยอมนะฮะยังเดินนะ ยกห้านะครับบนล็อกนี่เงียบมาแล้วนะจ่ายตังค์กันแล้วจ่ายตังค์กัน ถือว่าน้ำเงินไร้ราคาแล้วน้ำเงินไร้ราคา เงียบแล้วจ่ายตังค์กันเรียบร้อยบนล็อกจ่ายตังค์กันเรียบร้อยแล้ว โดนหมัดนะ ระวังหมัดนะราคานี่ร้อยละบาทเลยนะเขาจ่ายตังค์กันแล้วนะอย่า เขาไม่เอาตังค์คืนนะ ยอมนะครับไม่จะไม่ทำกันแล้วเพราะว่าแต่ฟ้าสถานนี่สถานฟ้านี่ก็เต็มที่แล้วเป็นวันชัยก็เต็มที่แล้วเดี๋ยวรอกรรมการชูมืออย่างเป็นทางการนะ เต็มที่นะครับสถานฟ้าก็เต็มที่ครับ โอเค ร้อยเป็นวันชัย โอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูหลังเกมไปดูหลังเกมครับนะก็ถือว่าสมราคาคู่เอกฮะถือว่าชกกันได้ดูเดือดเลือดพล่านเหลือเกิน มีเลือดน้อยนะร่างกายในเพชรวันชัยครับไปไปดู นี่นายหัวมิตรนครฮะก็ พี่มิตรก็ให้ไป เอพี่มิตรก็ พี่มิตรก็ให้ไปสองกำปั้นนะ นี่ก็ทีมงานครับพี่หลงก็เดินไปไปดูเขาด้านหลังกันหน่อย
หันงานก็มา
ก็ถือว่า
คิดว่าถ้าคิดว่าถ้าน้องวันนี้เขาไม่หนีแบบนี้เขามายืนแลกกับเรานี่เป็นไงเกม
ก็น่าจะ มีสิทธิ์มากครับ
น่าจะได้ลุ้นมากกว่านี้เนาะ
ก็น้องต่อยเอาชนะครับ
หลังเกมครับสถานฟ้า
อืมอืมอืมเขาจุกจิกกันเนาะ
แกต่อยเอามันครับผม ใช่
แล้วเราเราเราเป็นตัวไล่ด้วยอะนะ
ใช่ครับ แล้วน้องเร็วด้วยครับ
อืมอืมอืม
อ่าคิดช้าทำช้าอิหยังก็บ่ออกคิดอิหยังไปงางก็มัดอยู่หันหัว
ตอนนี้ตอนตอนนี้ในใจนี่มีคิดคู่ชกไว้ให้ตัวเองไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีครับผม
ก็แล้วแต่แล้วแต่โปรโมเตอร์เลย
แล้วแต่แล้วแต่เสียแล้วแล้วแต่เสียเขา
น้ำหนักน้ำหนักพิกัดนี้โอเคไหม
เอาขอร้อยยี่สิบสามแล้วกัน
ร้อย ร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสองนี่ประมาณนี้
อืม
ประมาณนี้เอาลุกขึ้นเลยก่อนนะครับ
สักร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามนะน้องเนาะ
ครับผม
อ่ะมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยให้กำลังใจเรา
โอเค
ก็วันนี้
เพียบเร็วนี้
ครับ
ฝากขอโทษด้วยครับที่ทำให้ผิดหวังครับผม
โอเค
เป็นกำลังใจให้ครับแจ็คครับโอ้
ครับผมยินดีสู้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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับ
ด้วยวัยขนาดนี้ฟอร์มแบบนี้ก็ต้อง
นี่ทีมงานดูแล้วนี่นี่นี่ครับนี่ครับนี่อาจารย์สุรัตน์นะครับโอ้โหวันนี้ยิ้มแย้ม สี่คิงเอาขยับหน่อยให้น้องให้เอาเอาโอเคถอยไปเลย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  ถอยไปเลย ขอโทษพี่เขาหน่อยเออนี่ครับเป็นใจครับผม ไป อ่าเดี๋ยวคุยกับเพชรวันชัยก่อนเอาบางติ๊บเอาเลยเอาเลยเอาเลยบางติ๊บเอาเลยเหมือนกัน
ครับพี่เคเป็นไงน้อง มีเสียวมีจังหวะตื่นเต้นไหมน้องเกมวันนี้ นิดนึงครับ นิดหนึ่งช่วงไหนช่วงไหนที่คิดว่าเฮ้ย เป็นช่วงที่กดดันเลยตอนที่พี่เขาเดินเร่งมา
ที่เขาเดินมา
ยกสี่ไหม ยกสี่พี่เขาเร่งมาได้ดีเนาะแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเราได้อะนะเราทำเขาล้มใช่ไหมคิดว่าถ้าไม่มีจังหวะล้มแบบนั้นนะครับในยกที่สี่นี่สถานการณ์มันจะเป็นไงเนาะ น่าจะแย่เนาะ
ตีสามตีสี่โดยปลุกได้นะถ้าอยากแก้มือ
อาจารย์สุรัตน์บอกนี่ครับเป็นไงวันนี้พอใจพอใจผลงานเลยไหมน้อง
มิดมิดบอกไปอาฉีด
ไปเอาฉี่ก่อนนะ
ที่ใครอ่ะ
เมื่อกี้เขาฉีดน้ำเงิน
ให้มาแล้วเนี่ย
เอาขึ้นไปเอาฉี่ก่อนได้น้องไปเอาฉี่ก่อนพี่หลงพี่หลงไปเอาฉี่ก่อนนะครับผมมาสัมภาษณ์
โอเคเอา
อ่าเดี๋ยวให้น้องไปเอาฉี่ก่อนครับเพราะว่า
ไปเอาฉีด
เงินสำคัญที่สุดครับให้น้องไปเอาฉี่ก่อนอ่ะคุยกับพี่หลงก่อนดีกว่าครับ
ไอ้จังหวะที่วันนี้นี่ไม่มาบวกบวกหมัดบวกศอกกับเขานี่คือวางแผนมาจากค่ายเลยใช่ไหมฮะ
สถานฟ้าได้เคยต่อยมวยผมจันดาว
ครับ
อ๋อเคยต่อยมา
ทีเนี้ย สถานฟ้าชกมวยของเรายังไม่รู้อยู่ไหนเลยแล้วเขามีอาวุธที่อันตรายทุกลูก
อืมครับ ครับ
เขามีประสบการณ์เยอะ
ครับ
ของเราเนี่ยเราทุกอย่างเราก็เตรียมมาแต่กลัวใจเขาอย่างเดียวแต่ผมก็คอยกำชับตลอดแล้วเราต่อยวันนี้เราคือต่อยแบบยางยืดคือต่อยเอาชนะ
ครับ
แต่ผมก็
อืม
วันนี้คือผมบอกอย่างไงยังไงก็มีเลือดครับก็มีเลือดนะครับแต่ว่าเราไปแลกกับเขาไม่ได้หรอกเพราะเขามีอันตรายทุก
อืมอืม ครับ
ครับ
ทุกลูกครับทุกลูก
ด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรต่างๆถ้าไปยืนแรกเราเสียเปรียบ
ใช่ใช่ครับใช่เรื่องเสร็จครับเสร็จวันนี้วันนี้ผมถามถ้าไปปะทะกับเขาสู้เขาลำบาก
ครับโดยรวมเกมการชกวันนี้เนี่ยพี่หลงใจไหมน้องที่ที่ชกวันนี้ครับเป็นไปตามแผนเลย
พอใจครับพอใจพอใจครับแล้วเด็กเด็กเจ็บตั้งแต่ยกสองแล้วขาเจ็บ
อืม
เขาเจ็บเขาเจ็บ
ครับอย่างนี้ในใจนี่วาง เล็งใครไว้ไหมครับผู้ชกคนต่อไป
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับใครก็ได้ครับอยากแก้มือพีรพัฒน์ก็ได้
อืม อยากแก้มือพีรพัฒน์อืม
อืม น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
น่าสนใจนะ
ก็ก็ได้หมดนะครับเพราะว่าไปต่อยพิษณุโลกมันมันศิลปะคือเวทีมันฝนตกด้วยอะไรด้วย
อืมอืมครับ
ฝนตกด้วย
ครับ
ครับมันก็เลยไม่ได้
ก็ยังยังคาใจอยู่เนาะ
ขาใจ
ด้วยฟอร์มแบบนี้ก็แหมน่าจะ
ใครก็ได้ทั้งนั้นครับ
น่าจะได้เจอกันแหละแบบนี้นะพี่เนาะ
โปรโมเตอร์ครับ
อ่ะ
ฝากบอก เอฟ ซี หน่อยครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสัมภาษณ์ค่ายมวยเดชรัตน์และเพชรบุรีนะครับครับ
ครับผมยินดีด้วยครับพี่เพชรยินดีด้วย
โอเค ยินดีด้วยครับ